โอ้ยโอ้ยลื่นลื่นโอ้ย ฮะ นั่นเสาไฟฟ้าเหรอ ฉันจะโดนช็อตไหมเนี่ย เอ้ย ต้องรีบไปโรงเรียนแล้ว ว้าตกท่อ เฮ้ยหนีเร็วหนีเร็ว เชื้อโรคมาแล้ว อะไรกันเนี่ย โอ้โห ทุกคนครับ ผมรู้สึกว่าเหมือนมีคนเรียกร้องมาให้ผมช่วยนะครับ สวัสดีครับทุกคน เราอยู่กับช่อง น้องปลื้มฟิวเจอร์ นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกม Gudi Good นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ นี่ โอ้โห มีคนกำลังขอช่วยเมื่อกี้นะครับ มันจะมีอิงภาษาอังกฤษกับภาษาไทย ผมเลือกเป็นภาษาไทย มาแล้ว โอ้โห นี่ตัวผมเหรอเนี่ย โอ้โห ทำไมตัวผมเป็นอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะแบบ เออ ทำไม โอ้โห โอเค เฮ้ย ใครอ่ะ มีอะไรให้ช่วยเหรอครับลุง
ใช้นิ้วแตะไอศกรีมที่กำลังหล่นลงมาเพื่อวิ่งไปรับ
โอเค เฮ้ย โอ้โห นี่ไง นี่ อ่า อันนี้คือตัวอย่างนะ อืม ไอติมน่าอร่อยจังเลย ว้า ลื่นลื่น โอ้ย เริ่มเบอเงา นี่ นี่ ปั๊บ ขอครับ ขอไอติมหน่อย โอ้ ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค นี่วางไว้เลย อึ๊บ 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 เอ้ย โอ้โห ไม่โดนน่ะ ปั๊บ โอเค เริ่มสังเกตตัวละคร ตัวละครแบบใส่ชุด เดี๋ยวนะ ปกติ เมื่อกี้ผมเห็น ตอนที่แบบว่าแอนิเมชันอะ ปกติมันมีหนึ่งก้อน แต่ทำไมอันเนี้ย หลายก้อนเชียว ไอติมของลุงได้แล้วครับ โอ้เยี่ยมมากเลยลูก ตอนนี้ได้สามดาวนะทุกคน มาแล้ว นั่นอะไรอ่ะ เออ เฮ้ย ถังขยะ อ้าว นี่ซ่อมถังขยะ ทำความสะอาดเก็บขยะ เก็บขยะเข้าถัง เย่ได้ดาวมาหนึ่งดวง แค่หนึ่งดวง โอ้โห มีคนให้ช่วยเยอะมากเลยทุกคน อ่า นี้เราทำไปแล้วใช่ไหม อ่า เราก็กลับไป เอ๊ะ อ่า พี่ครับช่วยด้วย โอเค เดี๋ยวช่วยครับ มีอะไรให้ช่วยครับ ขอเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่ง
ใช้นิ้วบังคับเปลเพื่อส่งคุณปู่ให้ถึงรถพยาบาล
โอ้โห โอ้ my god เดี๋ยวก่อน อ่ะ อันนี้คือ อันนี้หัดเล่นก่อน เฮ้ย นี่เรารีบไปช่วยคุณปู่กันเถอะ ปั๊บ อืม มีเวลาไหมโอ้ ลื่นล้ม ลื่นล้มเพราะกล้วย เฮ้ย รถทำไมมัน เฮ้ย ลุง โอ้ ลุง อ้าว เอ้ย ลุงตก ลุงตก โอ้ เราต้องรีบไปไหนเนี่ย โอ้ ไปตรงนู้นเหรอ โอเค ไปไปไปปึ๊บ จบภารกิจเข้ารถพยาบาล เดี๋ยว เอ้ย เมื่อกี้ล้มแล้วก็ตืด ตืด คุณลุงแบบว่า ฮะ หายดีแล้วเหรอ หายดีแล้วเหรอคุณลุง ตอนนี้นะครับ เราทำภารกิจกับคุณ คุณแบบน้องพยาบาล และนี่ล่ะ ฮะ ชุด เอ๊ะ หวัดดีครับคุณป้า มีอะไรให้ช่วยหรอครับ
วิ่งหาหมายเลขโทรศัพท์ตามที่คุณยายบอกและกระโดดเหยียบ
หนึ่งหกหก เอ่อ หนึ่ง โอ้ โอเค เริ่ม เฮ้ย โอ้ย ผมโดนช็อตคัดครับ คุณแม่ เฮ้อ เออ ไหนเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้โห หนึ่ง หก หก หนึ่ง หก หก ปั๊บ หนึ่ง เออ หก เดี๋ยวนะ เมื่อกี้น่าจะกดผิด ลืมกดเลขหนึ่ง อ้าว เฮ้ย อ่านจบภารกิจสรุปยังไงกันแน่ เอ้า พิซซ่ามาเฉย เอาใหม่ ทุกคน เมื่อกี้
วิ่งหาหมายเลขโทรศัพท์ตามที่คุณยายบอกและกระโดดเหยียบ
โอเคขอลองหัดเล่นก่อน หนึ่ง เฮ้ย โอ้โห จะกดเลขหนึ่งเนี่ย โอ้โอ้โอ้ย เดินยากจังเลย โอเค เริ่มเล่น ข้ามไปเลย ข้ามได้ไหม อยากเล่น ศูนย์สองหกคืออะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่เหรออ่าไม่ใช่ หนึ่ง เอ่อ หนึ่ง อ่า ใช่จริงด้วย หนึ่ง หก เลขหกไปไหน หก เมื่อกี้คือแบบไม่เข้า ไม่ค่อยเข้าใจวิธีการเล่น เก้าอยู่ไหน เก้า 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 นี่ เก้า กระโดดเหยียบ เสร็จแล้ว โย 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 เฮ้ย เดี๋ยวนะ ในเกมเหมือนแบบ แนว แนวแบบเมืองไทยด้วย ทำภารกิจสำเร็จ คุณพยาบาลมาช่วยแล้ว อืม อ่า ซ่อมได้ยัง เออ เราต้องหาชุดก่อน โอ้โห เอ่อ อันนี้มัน โอ้โห ขโมยได้ไหม ขโมยรถคนอื่น ถังขยะ เดี๋ยวผมช่วยซ่อม นี่ <laughs> ช่วยข้างนอกเลย โอ้โห อย่างนี้ก็ได้เหรอ ตอนนี้นะครับ เราได้ สิบเอ็ด ดาวแล้ว นี่ สิบเอ็ด ดาว อ่ะ ตรงนี้มันไปไม่ได้ อืม เราข้ามถนนได้ไหม ในนี้มันมีทางเข้าหรือเปล่า มีร้านอะไรด้วยเนี่ย เอามาเข้าไม่ได้ ท่อนี้มีปัญหา เราต้องหาหมวก แล้วปัญหาก็คือ มีอะไรให้ช่วยอีกไหม เอ๊ะ นี่โรง นี่โรงพยาบาลนี่นา เฮ้ย ถ้าเกิดมันมีข้างในแบบนี้ มันต้องเข้าได้ทุกคน ท่อ เดี๋ยว เดี๋ยวซ่อม เฮ้ย นี่ไงเข้าได้แล้ว นี่อะไรอ่ะ เอ่อ ขับเล่นอย่างนี้มันใช้ไม่ได้ เอ้ย มีอะไรให้ช่วยเหรอครับ อ่ะ
สังเกตท่าเต้นของเจ้าหน้าที่ แล้วเต้นตามให้ถูกท่า
โอเค อ๋อ โอเค อ่ะ โอ้ยร้องไห้กันหมดเลย เดี๋ยวช่วย ช่วย ช่วย ต้องกดท่า นี่ เป็นไง โย โย แล้วก็ทางนี้ ปึ๊บ โอเค ถูก บน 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 ปั๊บ อ่ะ แล้วก็ ปึ๊บ โอเค ถูก เย้ เรียงกันเลย มาช่วยแล้วครับ ทางนี้ปึ๊บทางนี้ โอเค ท่าอะไรเนี่ย เน่ เน่ จบภารกิจ ได้กี่ดาว โอ้โห เต้นตามกันหมดเลยไม่ร้องไห้และ เก่งมาก โอเค มี มีใครให้ช่วยอีกไหม สวัสดีครับคุณหมอ เอ๋ มีอะไรหรอครับ อาใส่ชุดเหมือนกันเลย
เดินไปที่จุดเก็บวัคซีนและนำไปให้คุณพยาบาล
จุดเก็บวัคซีน อันนี้เป็นสีน้ำเงิน สีแดง สีเหลือง โอเค เริ่ม เข้าใจละ ฉีดวัคซีน อ๋อ เจ็บไหมครับ โอ้ <laughs> สุดยอด ไหนดูสิ อ่า สีฟ้า สีฟ้า ปึ๊บ โอเค ให้คนนี้ก่อน แล้วก็สีฟ้านี้ก็ให้คนนี้ ส่วนสีแดง เอามาให้คนนี้ สีเหลือง สีเหลืองก็นี่เอามาวางไว้ตรงนี้ สีแดง อ่ะ ให้คนนี้ก่อน คนนี้รอนานแล้ว โอเค แล้วก็คนนี้ อ่า อันนี้ก็แดงเหมือนกัน โอ้ ทำไมแดงมันเยอะจังเลย สีแดงเยอะจังเลย โอ้ คุณน้องแมว น่ารัก คล้าย น่าคล้ายๆเราเลยนะเนี่ย อ่า ยาแดง <laughs> อ่า สีแดงเหมือนกัน นี่ครับคุณหมอ ใครช่วยไหม หมดแล้วเหรอ จบภารกิจครับ ออกจากโรงพยาบาล สามดาวเหมือนเดิม เฮ้ย ง่ายอ่ะ เฮ้ย ผมก็ว่าอยู่มันแต่งตัวยังไง ข้างบนไง เลือกสีได้ด้วย เออ รู้ใจผมนะเนี่ย แบบมีสีเหลืองด้วย รู้ใจ เออ ไม่เอาหนวดครับ ปิดหนวดไปเลย เอ้ย อ้าว ไม่ อัน ชุดเหรอ เฮ้ย ชุดนี้ก็น่ารักนะ ชุดสี อ๋อ มีสไตล์ไทยด้วย เฮ้ย นี่ก็ได้เหรอ โอ้โห นี่คือชุด อ่า เราต้องใส่อันนี้ก่อน โอเค มีชุดเซนิมีชุดดับดับพิฆาตอสูรด้วย อืม จะว่าไปเราใส่ชุดอะไรดี ใส่ชุดสีเหลืองแล้วกันเนาะ ส่วนกางเกงก็ เฮ้ย เดี๋ยวเรามาใส่ชุดนักเรียนกันดีกว่าทุกคน <laughs> น่ารักอะแต่ไม่เอา ไม่รู้จะทำเพื่ออะไร ทำเพื่ออะไร นี่ผมเป็น ผมชอบสีเหลืองนะ แต่นี่ ปิดแว่น แล้วก็ไม่ใส่หมวก รองเท้าเหรอ รองเท้า อะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อ เป็นคนป่วย อืม เอาอะไรดีเนี่ย ไม่เอารองเท้าแตะรองเท้าเท่ๆ นี่โอ้ยสีนี้เท่อะ โอเค เอาสีเหลือง ผมเป็น ผมชอบสีเหลืองก็เลยต้องเหลืองทั้งตัว มาแล้วครับ นี่ คุณน้องปลื้มสายเหลือง เฮ้ย น่ารัก น่ารักมากเลยทุกคน แล้วนี่อะไรเขียวๆ โอเค อ่ะ ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับ เดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย ในห้องน้ำ ในห้องน้ำไม่มีอะไรเลยอ่ะ นอกจากความว่างเปล่า ความว่างเปล่าก็ไม่มีอะไรนั่นแหละ เอ๊ะ อะไรอ่ะ อ๋อ โอเค ดนตรี ห้องนี้ล่ะ ห้องนี้ล่ะ อ๋อ ตอนนี้นะครับ ยังไม่รู้ว่ามีอะไรอีกไหม แต่ผมคิดว่าเราก็น่าจะมาเล่นกัน กันอีกนะครับ อืม โอเค บ๊ายบายครับ